รู้สึกยังไงกับการที่รัฐบาลประกาศคลายล็อกในวันพรุ่งนี้ครับ
ก็ดีครับผมมันจะได้เอ่อ ช่วยในการเรื่องกระตุ้นเศรษฐกิจครับผม
ครับแล้วทางร้านเรานี้มีความเตรียมความพร้อมยังไงบ้างครับ
นะ ก็มีการทำความสะอาดร้านแล้วก็เช็ดแล้วก็มีการพ่นน้ำยาทำความสะอาดร้านครับผม
แต่รู้สึกมีความกลัวไหมหรือว่ารู้สึก สบายใจขึ้นหรือยังไง
ถ้าตอนนี้ก็มีสบายใจขึ้นครับผมก็มีการเตรียมทางร้านก็มีการเตรียมความพร้อมเรื่องของการใส่หน้ากากแล้วก็มีน้ำยาแล้วก็มีมาตรการของการเว้นระยะห่างอะไรเงี้ยครับ
และทางห้างมีมาตรการอะไรไหมครับพี่
ทางห้างตอนนี้ก็เอ่อยังไม่ได้ประกาศออกมาชัดเจนครับผมตอนนี้แต่ว่าก็มีเรื่องของการเอ่อ
ครับ
ก่อนเข้าห้างก็มีการตรวจของการเรื่องฉีดวัคซีนเรื่องอะไรพวกนี้ครับผม
ตอนที่ล็อกดาวน์นี่มีผลกระทบยังไงบ้างครับพี่
ก็หยุดงานไปครับผมไม่มีรายได้ครับผมตอนนี้
ครับ
ฮะ
และรู้สึกดีหรือไม่ดีครับตอนนี้ที่ประกาศรัฐบาลรู้สึกคลายล็อก
เอ่อก็ดีครับผมจะได้เรื่องกระตุ้นของเศรษฐกิจแล้วก็ได้ทำงานครับ
มีความมั่นใจแค่ไหนครับกับการที่โรคโรคจะ ไม่ระบาดอีกและมีการป้องกันยังไงกับลูกค้าทางร้าน
ถ้าทางร้านก็ตอนนี้ก็มีเขาเรื่องของการของอย่างที่บอกครับเว้นระยะห่างแล้วก็มีการล้างมือบ่อยๆพวกนี้ครับแล้วก็ save ตัวเองครับผม
ครับ กับการที่รัฐบาลประกาศว่าจะ ทำให้ประชาชนใช้ชีวิตตามปกติแล้วตามห้างจะเปิดแล้วครับ
ครับผมผมผมคิดว่าก็อาจจะเหมือนเดิมนะครับคือว่าโรคอาจจะควบคุมไม่ได้แต่ว่าอย่างน้อยก็ทำให้สถานประกอบการหรือว่าคนที่ทำงานในห้างทำงานตามร้านอาหารได้ปลดล็อกคือแบบว่าเขาจะมีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้คนที่เก็บตัวเนี่ย เขาต้องมีความระมัดระวังอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นผมคิดว่าการที่ ปลดล็อกเป็นอะไรที่ดีแล้วครับผม
แต่รู้สึกการใช้ชีวิตประจำวันจะดีขึ้นหรือการระมัดระวังเรามีอะไรเพิ่มไหม
อ๋อการการระมัดระวังก็ต้องระมัดระวังเพิ่มขึ้นนะครับพี่
ครับ
ต้องระระมัดระวังเพิ่มขึ้นเช่นอาจจะใส่แมสสองชั้นหรือไม่ก็อาจจะล้างมือ บ่อยๆ เพราะว่าเพราะว่าคนที่ติดแล้วเนี่ยเขาเขาแบบจะรู้ข้อนี้ใช่ไหมครับพี่แต่ว่าคนที่ยังไม่ติดเนี่ยเขายังไม่รู้ว่าติดแล้วมันเป็นยังไงมันทรมานหรือว่าอะไรเขาอาจจะ ไม่สนใจหรืออาจจะ แบบล้างมือพอเป็นพิธีหน่อยๆอะไรประมาณนี้ครับอาจจะทำให้แบบเชื้อมันมันมากขึ้นมันผมว่ามันแล้วแต่แล้วแต่คนนะครับว่าจะระวังแค่ไหน
และมีความมั่นใจขนาดไหนครับที่จะจะมาเดินห้างหรือจะมีความมั่นใจไหมครับ
อ๋อตอนมาเดินนะ
ถ้าเกิดเปิดแล้ว
ประมาณ ห้าสิบห้าสิบอะครับพี่ห้าสิบห้าสิบคือคือห้างมันเป็นสถานสถานที่ปิดนะครับ
ครับ
มันไม่ใช่มันไม่ใช่สถานที่โปร่งแล้วก็ ห้าสิบห้าสิบคือเราไม่มีทางรู้ได้เลยว่าว่าว่าใครใครที่จะเป็นบ้าง
ครับ
ครับผมยังไม่รู้เลยว่าใครเป็นบ้างแล้วแบบเวลาเข้าห้องน้ำเวลาจับนู่นจับนี่ก็ก็ค่อนข้างที่จะเสี่ยงเหมือนกันแต่ว่ายังไงเราก็ต้องแบบซื้อของ ของกินของใช้นะครับพี่มันก็จะ
และตามร้านอาหารนะครับที่เปิดที่นั่งกินได้แล้วอย่างเงี้ย
อ๋อ
รู้สึกยังไง
สถาน รู้รู้สึกว่า น่ากินได้แล้ว
สะดวกขึ้นหรือยังไงไหม
รู้สึกมันสะดวกขึ้นครับสะดวกขึ้นกว่าของเก่าอะพี่ของผมว่าดีขึ้นเพราะว่าสะดวกแต่มันอาจจะต้องนั่งห่างกันนิดนึงอะไรประมาณเนี้ยครับ